เน็ตอีวีซื่อๆอู้บ่เข้าได้เฮา
พัง
สบายดีปะลุงไหม
พังมันเว้าเด้อพี่น้อง <laughs> พังมันเว้าเด้อสบายดีพี่น้อง
สวัสดีบ่ลูก
พบพ้อกับซ่องน้องแคทคือเก่า สอบถามน้องมอสกับเป็นอย่างไรตอนนี้มีซ่องแล้วรู้สึกว่าเป็นอย่างไร
รู้สึกว่าสำบาย
รู้สึกว่าสบายซ่องหยังของโตน่ะฮะ
จ้ะเออซ่องน้องมอส
ได้จักคนล่ะเฮ้ย
โอ้โห
อ้าว
วายมันไปแล้ว
พันประมาณพันคน
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูกคูณแลนได้ฮอดพันแล้ว
พันละ
คนติดตามหันใดปาดพี่น้อง ส่องน้องมอดฮอดพันแล้วสันคนติดตาม จีสลองยังเฮ้ย
ไม่ฉลองครับฉลองลงนำนาสอยก็ได้พอ
ดำนาอยู่แซ่บนี่นากันแล้วเลย
นี่แน่เนี่ยนี่
บ้าอันบ่แม่นหน้าเฮา
<laughs> นั่นแหละอาจารย์ลงดำนาซอยฉลองกะ
อัน FC เขามาเม่นอยู่ซ่องเฮาว่าน้องเคนให้น้องมอดน่ะสลองหมูกระทะเด้อสัน
<laughs> ไม่มีเงินหรอกครับ
ก็ขายน้องมอดไง
อ้าวขายยังไงขายเตียงแล้วจะได้ฉลองด้วยเหรอ
ก็ไม่ฉลองไง
อ้าว
ขายเธอแล้วเธอก็ไม่ต้องฉลอง
อ้าวแบบนั้นก็เสียฉลองฟรีนี่หว่า
ไม่ฉลองฟรีหรอกน้องมอด น้องมอดหน้าน้องมอดดำหรอบ่
ยัง
กาแล้วดำนา แล้วดำนา หญ้าและน้องมอดกะสิเมื่อดำนาเจ้าของบ้านกะสิเป็นเวลาเฮิงเติบบ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นกันกะสิเบิ่งแต่ในคลิปนั่นแหละ บ่เข้าไปเบิ่งดอกแต่น้องมอดยังเว้าแต่เฮาว่าเสียเน็ต
อ้าวบ่ เบิ่งคือกันนั่นแหล้ว
เฮากะบ่เข้าไปเบิ่งช่องน้องมอดคือการเสียเน็ต บ่มีเวียกเฮาก็สิเล่นเกมดีกว่าเอ้า <laughs>
เจ็บแอว
อ้าว
สบายดีปะลุง
อย่าไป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 
นางเจ็บแอวสันเฮ้ยหน้าสิแล้วเลยเห็นก็เจ็บบ่
ว้า ว้า
กะสร้างมันโลกอย่าเฮ็ดแต่มัน
ไปทางซ้าย หัววิวะ
เอ้า <laughs> สบายดีปะลุงนะแม่ หนึ่งสอง
สวัสดีป่าลุง
หนูน้อยมือได้เจ้าสีดำนา อยู่บ้านปังนะมือได้เจ้าสีดำนา
มันยังกะน้องอยู่
มันยังกะน้อยอยู่
เราจะไปใส่
เจ้าสิไปใส่ไหม
ใช่
เจ้าคือบ่ลงโลกาช่วยแม่ติ้ง
มัน สั่ง
อีปีนี่นะนี่
อยากลงไปหาแม่ตีเอา
อันนี้สิกาสิเป็นหน้าไห้สุดท้ายของมือนี่เนาะพี่น้อง
ไว้ยังซองให้อยู่
เอากระดำไห้นี่แล้วแล้วก็ยา
ว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ฉันถามมาแล้ว
แล้วก็ลงไปหลกก้า
ดำให้นี้แล้วแล้วก็หย่าแล้วก็ลงไปหลกก้า
ให้ถึง ให้ถึงเลยค่ะดำ
ให้ถึงมันยังมีก้าอยู่จะไปดำมันทำไมหลกก้า
คำเตือนโควิด-19 ได้แต่ถ่ายพิสูจน์นะ
ออกเองเลย
มันจังได้มันเป็นจังได้
ท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่มันออกเอง
ข้อยสามารถแก้ได้
เคยหลายกำลังขาดหน้าตอนนี้เขาก็นั่งอยู่ห่มซ้อนร้อนอยู่
มาบอก
โทษ
โทรศัพท์มาถ่ายคลิป
ทางหน้าก็สิเป็นเคยกลางกับไอ้หมี พากันนั่งเห็นยังเนาะ
ครับ เดี๋ยวไปนั่งใกล้
ปวดแอวว่าแล้วก็ปวดแอวปวดแอว
ว้าย
ไอ้หมีรู้สึกจังไดหน้าสิแล้วแหละ
สบายดีพี่น้อง
หน้าอยู่บ้านโนนสูงสิแล้วแหละรู้สึกจังใด
รู้สึกโล่งเอา
เอาบัดอยู่บ้านปังได้สะ
หน้าเจ้าของให้กระดับมือนี้มือแรกพี่น้องเอ้ย
ได้คนอยู่บ่
หน้าบากหลายๆสำทงเบิดเวิ้งนี่
<laughs>
เออ
สบายดีพี่น้อง
อันได้คนอยู่
มื้อนี้ได้11คนคนงาน
เนี่ยใครอยู่ยังได้ 11
แต่ว่า เอาบ่ใครจังได
วัน 300 <laughs>
กระแปลเออ <laughs> วันละ 300 คือ
กล้านะคู่ละ8พี่
เบิดบ้านน่ะจ้างแพงกว่าหมู่เบิด
ฮะ
คู่ละ8 บาทกล้า
ก้านะคูละ8 บาทบามัดละ4บาท
เอ อมาละ
ห
4 บาท
บา
มู่เขาจ้างนานคู่ละ5
ทคู่ละหา
เพิ่นใส่คู่ละ8
คู่มัดละ3บาทนี่ก็ยังพอแห้งแล้ว
เออ อันซ้ำนี่นะบ่ได้เอิดผู้มาลกแล้วมือเดียวเบิด3ตา
มันแพง
ปลา พัน 2,000 พันปลายแล้วเนาะ
บาทกะ
ป้าบ่จ้าง
คู่ละ8บาทมันได้อยากไปลงเนาะเยี่ยมเนาะ
ยังมันบ่ค่อยออก
ละบ่าวเป็นตาอยากไปลงเนาะกะคู่ละ8บาท
เอา
อันพอจ้างวันละ200กะอันมันไอ้คู่ละ2ไอ้คู่ละ5 บาทน่ะบ่มีผู้มาเบิดแค่นั้น
เออ
ว่ายากค่าดำหน้าไผหน้ามัน
เออ เออ
เออ
พอจ้างวันละ300โลกาคู่ละ 8 บาทบ่เอิดผู้มาน่ะ
คู่ละ 8
<laughs>
จักมาแต่ไสญาติกันลกว่าซั่น
เรา
เออว่าแต่มีก่ายเขาเจ้าลกบ่
มือเดียวนะสามตาผมเนี่ย
เออก็เลยบอกว่าสั่ง
ไม่ไผก็สิบ่อยากได้เฮ้ยเนาะคู่ละ8 บาทเออ
งด บ่ต้องลก
เออ
พอ อัน
สั่งงดไว้พี่น้อง
เขาเจ้าก็บ่แม่นว่าบ่ยากพี่น้องถ้าจ้างถูกๆเขาเจ้ายาก
อ๋อ
ดำนาเจ้าของพอจ้างแพงว่านาเจ้าของก็ถิ่มไป ไปเอาเงินก่อนว่าซั่น
เออ
คือกันกับนาเจทรายหั่นแหละ
นะกระเป๋าเอาไว้ก่อนเงินบ่หลายบ่
บ้านโนนชมพูสิลงมาเป็นสาวดำนาอยู่เขาก็สิปามาเอาวันละแสนเด้
เนี่ย
ของอันวัน300ก็90กว่าพันเลยเนาะ
เนาะเออ
เขาว่าดำนาอยู่กับสิป้าไปเขาอ่ะ
เจ๊หายวันละแสนไปเลย
เขาเจ้าเอาเงินก่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็สิหาคนงานยากพี่น้องสิจ้างถือวันละ200มีผู้ไปดอก
เพราะว่า
แม่นเขาเจ้าก็ดำหน้าเขาเจ้า
บ่ได้อึดหม้องดำ
แต่ว่าบ่ได้ไปเอาดอก
อันนั้นซื้อไว้ให้เจ้าอำเนี่ยนะ
ปกติราคาที่เขาจ้างกันก็
ไว้เจ้าอำนะจับ
200วันละ200แต่ว่าช่วงนี้ไผก็ดำนาไผนามัน ดำพร้อมกัน
ก็เลย
ก็หาคนงานยากแหน่จักหน่อยถ้าจ้างวันละ300ก็มีคนงานน่ะ
หลายโพด
เออ
อิหยังน้องหมีเว้าหยังลูก
สิ
หือ
อันน้องมีบอกว่าน้องมีจ้างโลก้านะคู่ละ8 บาท
เอ้าเว้าดีติ
บ่แม่นข้อยจ้างอำมาลา
บ่
เออ
คู่ละ8 บาท
นางว่ากูสิจ้างคู่ละ8 บาท ของจ้างคู่ละ5กับปกติเขาจ้างคู่ละ
กุลอิ่มอำมาลา
5มันบ่มีผู้มาเด้
กุลอิ่มอำมาลายังกะเลิศเลอเปอร์เซอ
เอา
เนื้อมนุษย์
เนี่ยเอาสัตว์จีวานแถวบ้านเขาบอกว่าอำมาลาน่ะอวดร่ำอวดรวยจ้างก็เกินบ้านเกิน
อืม
เอากะบ่เห็นบ่ละว่านะฉันสวยและรวยมาก
เมือง
อืม
ก็สิเฮ็ดจังได๋เลย
แต่ซาบ้านบัด ก็บ่ได้ขึ้นน้ำเธอนะว่าคาแรคเตอร์เล่นๆของนางนี่เขาคิดสร้างนางหันตี้เจ้า
<laughs>
สิมาส่วนเขาจ้าง8 บาท
เออ
กูละ8 บาท
บ้านนี้ไผก็บ่ได้อยากไปเด้มันถือ
ว้าย บาทละ4 บาทพอดีแล้วก็สิไปก่งแถวบ้าน
เออ <laughs>
แหละมันทำให้ผิดคนอื่นเขานะ
แม่น
เออ
เขาล้มหนีเบิด <laughs>
<laughs> ผิดอหลีแหละ
บ่
เอาก็เฮ็ดจังไดเนาะไปจ้างถูก
ผิดกับพวกที่สิจ้างหั้นเด้
เออ
กับเขาพัดบ่มาเด้ซั่นน่ะเขาก็ไปหาดำแถวใกล้
เออ เราผัดบ่ได้คนเนาะเออเราก็เลยจำเป็นต้องเกเอา
เออ บ่มันก็ซุมื้อนี่
น้องมอสไปปิดน้ำนะลูกนะ
มันก็ต้อง
เออ
พยายามดำให้มันทันน้ำทันฝนเพราะมันเริ่มแห้งฝนก็บ่ตก
ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้ว
เนาะ เฮาก็ต้องฟ้าวดำ ฟ้าวน้ำแน่กับปานนั่น หน้าเจ้าของพัดหน้าหลายพร้อม
บ่อันคันจ้างดำนี่300นะตายโตอยู่แล้ว
เออมันช่วงนี้มันราคานี่อยู่แล้ว
อันนี้นะ แต่
เออ
เขามาแก้เอาแถวบ้านนะมารับส่งเอารถวิโก้มารับส่งก็วันละ300
แต่มันเลิศตัวอันมัดละ4 บาทอยู่แล้วกูหงุด
แน่ หยาบไปแล้วก็คนอื่น
มัดละ3 บาทก็ยังสิมีคนมาแหละนะฮะวะ
อืม
เราผัดไปเกคนมัดละ4ไปเลยฉันสวยและรวยมาก
ซาก็จนแตกเบิด
ใครตีเขาสาพวกสิจ้างน้ำกันนั่นตีกันสิขาคอ
หมู่บ้าน
อืม อีอำมาลานี่นี่
อย่าบอกว่าตื่นมาว่า ปล่อยงัวกินก้า
อีอำมาลานี่
<laughs> สโลแกน
มึงมาพากูจ้างเพราะว่า
ที่แท้แล้วเป็นสโลแกนของเราซื่อๆฉันสวยและรวยมาก
บ่ได้ถ้าบ่ได้แท้ละสรุปแล้วเงินนางสิกินก็บ่มี
เอานางบอกว่า ไปบอกคนงานว่าสิจ้างมื้อนี้มื้อเดียวเด้อมื้ออื่นบ่ได้จ้าง
<laughs> เออ
ดำเองบ่มีเงินนางว่า เอามื้อละ300เนาะ10คนมันก็ 3,000 เลยแม่
เออบัด
แม่น10 คนละ3,000
โลก้า
เออ
มื้อนี้ได้ 11บ่
อีก
เมื่อวานนี่ก็จ้างโลก้าเบิดเท่าไหร่พัน
3,300
นางว่าบ่มีเงินอย่าจ้างเลยเด้อนางว่า
<laughs> เอามือเดียวอีก เกมือเดียว
บัดหน้านางน่ะบัดดำม่วนจะได้พี่น้องเพราะว่ามันมีน้ำหลาย
เออน้ำเนี่ยบ่ได้อึดน้ำ
เกก็เกมามือเดียวอีกได้แล้วเหตุ
เออ มื้อนะเอาจักคน
จักได้ก็สิซุมเก่าแล้วคงเป็นครอบครัว
กล้าน่ะหลายบ่
มื้ออื่นก็จักเด้ก็สิ ยังบ่หลายคันดำมื้ออื่นมันก็
มายันกูสร้างงัวตัวนี้ก็ได้
สิได้โลกาแล้วนะมื้ออื่น
อืม หากก็กำกะบ่มีสี ร่วมเฮีย
คักขนาดเนาะเจ๊เฮ็ด
เออ บักหลาดกระจูบน้ำคือกันเนาะ
จูบคือกันนั่นแหล้วบ่จูบได้สิมีน้ำดำอยู่เทิง
แต่ว่าแถวพุ่นน่ะฝนมันแห้ง
ฮักสิแล้วแล้วเด้
มันแบบน้ำลายแถวทง
น้ำหน้าเจ้ามันบ่เบิดดอกไอ้มีเฮาว่ามันยังหลายอยู่
แต่ว่าแถวโน้นมันก็อยากอันนั้นอยู่ คันดำบ่ทัน
แม่เฒ่ามากเราเว้นสอน้ำเต็มไห่เต็มคันเราบ่ดำเราดูดน้ำขึ้นไปดำอยู่โน่น
เอาไอ้แถวอันร่องห้วยโมงเนี่ยบ่แม่นพากันจูบห้วยโมงจนแห้งติ อันมันขาดว่างแล้วเขาไปขุดไอ้ในหม่องทางอันเด้
เออ เออ
ทางลดลงนะมันขาดว่างเนาะเขาไปขุดให้น้ำมันไหล
เออ คุณเห็นน้ำมันไหลขึ้น
<laughs> ทั้งลุ่มนะทั้งลุ่มนะเขาจูบน้ำแล้วน้ำขาดว่างอะนะก็เลยเป่งแบบนี้ลง
เอา
เขาดูด เขาดูดดำ
โอ้
เริ่ม
เอา
ย
ญาติกันแล้วน้ำห้วยโมงนะ
มึงพัดสิมาเห่างัวเนี่ยบอสหมาตัวนี้
<laughs> จูเนียร์